เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะคะซึ่งวันนี้เรามาพบกันในวันพุธที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะและก็มาเริ่มกันนะคะที่เรื่องของยาที่มีส่วนผสมของซูโดเอเฟดรีนซึ่งตอนนี้นะคะทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนั้นเริ่มที่จะเรียกคืนยาที่มีส่วนผสมดังกล่าวแล้วนะคะจากโรงพยาบาลและก็สถานพยาบาลรวมทั้งร้านขายยาโดยทั่วไปค่ะ หลังจากที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้ยกระดับยาสูตรผสมซูโดเอเฟดรีนทุกสูตรรวมทั้งสูตรผสมพาราเซตามอลนะคะที่เป็นกลุ่มวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทตามพรบวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดโดยมีระยะเวลาให้ร้านขายยาคลินิกและสถานพยาบาลที่มีไว้ในครอบครองและนะคะไม่ต้องการจะถือครองอีกส่งคืนค่ะกับบริษัทผู้ผลิตหรือว่าผู้นำเข้าภายในระยะเวลาสามสิบวันโดยจะสิ้นสุดลงนะคะในวันพรุ่งนี้คือวันที่สามพฤษภาคมค่ะและเพื่อความสะดวกนะคะทางอย.ได้มีการเปิดโอกาสให้ร้านขายยาทุกแห่งหรือว่าผู้ที่มีไว้ในครอบครองได้มาคืนยานะคะได้ที่ตึกเงินทุนหมุนเวียนยาเสพติดอย.ในวันและเวลาราชการนะคะซึ่งทางด้านของนายแพทย์พงษ์พันธ์วงศ์มณีรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาก็เปิดเผยค่ะว่าตั้งแต่เปิดรับคืนยาสูตรผสมซูโดเอฟีดรีนนั้นนะคะโดยเฉพาะกับบรรดาร้านขายยาต่างๆทั่วประเทศนะคะข้อมูลที่มีออกมาตั้งแต่วันที่สามเมษายนจนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมนั้นก็มีบริษัทขายยาค่ะนะคะที่รายงานมายังอย.จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ บริษัทรวมปริมาณยาส่งคืนนะคะทั้งสิ้น สิบสามล้านสองแสนหกหมื่นห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านเม็ดแบ่งเป็นยาเม็ดสูตรผสมนะคะซูโดอีเฟดรีนทุกสูตรยกเว้นสูตรผสมพาราเซตามอลนะคะจำนวน เจ็ดล้านเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบ ล้านเม็ดส่วนยาเม็ดนะคะซูโดเอฟีดรีนสูตรผสมพาราเซตามอลนั้นนะคะมีจำนวน หกล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเม็ดและนะคะในส่วนยาน้ำก็มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานนะคะว่าทางคณะกรรมการอาหารและยาเตรียมที่จะเผาทำลายผลิตภัณฑ์สุขภาพของกลางผิดกฎหมายพร้อมกับยาสูตรซูโดอีฟีดรีนน้ำหนักกว่า สามหมื่น กิโลกรัมมูลค่ากว่า สองร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทในวันที่ สี่ พฤษภาคมนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและแม้ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นจะมีการเรียกคืนยาที่มีส่วนผสมของซูโดอีเฟรดรีนแล้วนะคะแต่ก็ยังมีการขายยาดังกล่าวมาตามร้านขายยาค่ะและขณะเดียวกันตัวเลขของการนำส่งคืนนั้นก็ยังมีจำนวนไม่มากนักซึ่งในวันนี้เองนะคะทีมข่าวสดทุกที่ทีนิวส์ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจที่ตึกเงินทุนหมุนเวียนยาเสพติดที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเพื่อไปดูว่าจะมีปริมาณของผู้ที่นำส่งคืนยาให้นั้นมากน้อยแค่ไหนค่ะและขณะเดียวกันเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะว่ามีร้านขายยาที่จะปฏิบัติตามกฎหมายโดยการไม่ขายยาที่มีส่วนผสมดังกล่าวนั้นให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเราจะไปติดตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้กับคุณสมชายจินดาย้อย ผู้สื่อข่าวสดทุกที่ทีนิวส์พร้อมรายงานอยู่แล้วค่ะ เราไปติดตามกันค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สดทุกที่ทีเดียวตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ทีมข่าวสดทุกที่ได้เดินทางมาที่อาคารกองทุนหมุนเวียนยาเสพติดของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือว่าอย.นะฮะวันนี้มีการหลังจากที่มีการประกาศให้ส่งคืน ยาผสมซูโดอีเฟดรีนนะครับทุกสูตรนะครับวันนี้ที่บริเวณใต้ตึกอาคารของกองทุนหมุนเวียนยาเสพติดนะครับวันนี้ ค่อนข้างที่จะ บางตานะครับซึ่ง มี ผู้คนที่ห้างร้านต่างๆที่มาคืนยาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับในบริเวณดังกล่าวซึ่งมีตัวแทนของบริษัทผู้ค้ายานะครับได้เดินทางเข้ามารับยาคืนนะครับในบริเวณดังกล่าวนั้นนะครับ ในส่วนของทางด้านผอ.กองควบคุมวัตถุเสพติดนะครับคุณประพลอาจตระกูลนะครับอ่างตระกูลก็เราทีมข่าวพยายามที่จะติดต่อที่จะเพื่อที่จะขอสัมภาษณ์เนื่องจากว่าท่านได้เดินทางไปที่ ดี เอส ไอ ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับวันนี้จึงไม่สามารถที่จะเข้าพบได้นะครับไม่สามารถที่เข้าพบได้หลังจากนั้นทีมข่าวได้เดินทางไปยังบริเวณร้านขายยาต่างๆลงพื้นที่ในการสำรวจนะครับลงพื้นที่ในการสำรวจว่ายังคงมียาเหล่านี้ตกค้างอยู่อีกหรือไม่หลังประกาศให้มีการคืนซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับเดือนลายวันสุดท้ายนั่นเองนะครับเราได้เดินทางไปตามร้านยาต่างๆสอบถามแล้วก็ลองไปถามหาซื้อยาที่มีส่วนผสมของซูโดอยู่ดูว่า มันยังคงหลงเหลืออยู่อีกหรือไม่นะครับ ลองไปดูภาพบรรยากาศที่เราเดินทางไปยังร้านขายยาต่างๆครับ
ใช้แทนกันแล้วได้ผลไม่เหมือนเดิม
อ๋อ
ก็ คงจะเป็นระยะหนึ่งอะค่ะหลังจากนั้นก็คงจะดีขึ้น
ครับ อืมเขาก็บอกว่ามียามาทดแทนใช่ไหมมันมีตัว
เออใช้ทดแทนได้อยู่แล้วค่ะแต่ผู้บริโภคก็จะติดกับยาเดิมอยู่
ปกติไอ้ตัวที่มีผสมซูโดเนี่ย
เรียกเก็บหมดทุกตัว
ทุกตัว
ทุกตัวไม่มีเหลือแล้ว
อันนี้อ๋อที่บริษัทที่
บริษัทเข้ามาเลยค่ะเขาก็จะเดินทางมาเก็บของเขาเองเขารู้ว่าของใครมีอะไรบ้าง
เรามีความเห็นยังไงบ้างอ่ะพี่เรื่องการเรียกคืนเนี่ยยาตัวเนี้ย
ก็ดีค่ะเป็นมาตรการที่ได้ผลดี
อืม
ได้ผลดีมาก
กี่ตัวที่ที่ร้านขายอยู่
เยอะมาก
เยอะเหมือนกันนะ
มาก
แต่เราไม่ ไม่มีส่วนที่ที่บอกว่าเออจะต้องเสียเสียเรื่องของรายได้อะไร
ไม่ไม่เสียเพราะว่าเขามีตัวทดแทนอยู่แล้วไม่มีรายได้ที่
ก็คือพอเอาคืนไปปุ๊บก็มีตัวทดแทนมาให้
ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่มีไม่มีอะไรเสียเปรียบ
คืนไปตั้งแต่ตอนไหนครับอันนี้
ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ
อ๋อเดือนที่แล้วเนาะ ก็คือบริษัทเรียกคืนตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว
ใช่ค่ะ
จึงไม่มีผลอะไรเนาะมีตัวยาอื่นมาแทนไหม
ไม่มีอะค่ะตอนตอนตอนนี้ก็มีสูตรใหม่นาซูลีนสูตรใหม่
ไม่ไม่ไอ อ๋ออ๋อตัวไหนครับพี่ที่ขอขอดูหน่อยครับตัวที่เขาแทน
มีสูตรใหม่
อ๋อนี่นี่ตัวเก่ามันเป็น
ตัวเก่ามันจะไม่มี วี แอล อะค่ะ
อ๋อจะมี พี แอล นี่คือพิเศษ
ใช่ค่ะค่ะ อันนี้สุดสุดใหม่ค่ะ
อ๋อนี่คือสูตรใหม่ทั้งหมด
ค่ะ
ที่แทนตัวเก่าไป
ค่ะ
ผู้ป่วยเขายังคง
แต่ไอ้ที่เฟสไม่มี
ยังคงมาขอซื้ออะไรอยู่ไหม ซึ่ง
ป่วยเขาก็รู้แล้วค่ะ
อ๋อรู้รู้เหมือนกันนะก็เลย
ว่าไม่มีค่ะเขาหยิบตัวนี้ให้เขาก็เอา
ไอ้คุณภาพมันเป็นไงพี่มันมันดีกว่าตัวตัวเก่าไหมหรือว่า
เขาบอกว่าบางคนมันไม่ค่อยได้ผล
หรือว่าพอ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ผลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คือตัวเก่า
ค่ะ
อันนี้ตัวตัวใหม่ไอ้ตัวเก่ามันเป็นยังไงฮะ
ตัวใหม่ค่ะ ตัวเก่ามันจะไม่มี C เอ่อ พี แอล C
ไม่มี ซี พี
ซี พี ถูกต้องค่ะมันจะมี
อ๋อนี่จะเพิ่มเติมขึ้นมาตัวที่ที่มาแทน
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะไม่มีสูโด
อืม
นะคะจะมีตัวยามันหายไป
ซูริดีน จะมีเพิ่ม ซี พี ขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อเป็นซูริดีนลดน้ำมูกเนาะพี่เนาะ
ค่ะแต่เขาบอกว่าไม่ค่อยได้ผลเท่าเดิม
เห็นหลายคนก็พูดอย่างนั้นนะครับว่า
แต่ว่ายาตัวเก่าตัวเก่าไม่มีแล้วเลิกทำ
พอถึงจริงๆแล้วตัวนู้นมันจะ มันจะหยุดน้ำมูกได้ได้
ใช่ค่ะอันนี้มันมันมันอยู่จริงแต่มันยังค้างค้างมันไม่ทำให้จมูกโล่ง
ได้ได้ดีกว่า อืมไม่ลง
ค่ะเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่ก็ไม่ทราบนะ
มีผลกระทบไหมครับพี่ วันนี้พอมีการเปลี่ยนยาเนี่ย
ค่ะ ก็มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
กับมีบ้างใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของการรักษาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับนั่นคือเสียงของเจ้าของร้านยาต่างๆที่เราเดินทางลงไปสำรวจนะครับว่ายังคงมียา ซูโดที่มีส่วนผสมของซูโดตกค้างอยู่หรือไม่นั่นเองนะครับก็ได้รับคำตอบว่ามีการส่งคืนไปแล้วนะครับโดยการส่งคืนผ่านไปยังบริษัทห้างร้านที่เป็นตัวแทน จำหน่ายนั่นเองนะครับซึ่งเขาจะไปรับที่ร้านแล้วก็พร้อมกับมียาทดแทนนะครับมาให้นะครับซึ่งเป็นตัวใหม่แล้วก็ จากการสอบถามบอกว่าลูกค้าบอกว่ายาตัวใหม่นี้อาจจะมีผลค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อย จะรักษา คุณภาพเท่าตัวเก่ามากมายนักนะครับเนื่องจากว่าตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะคุณภาพจะด้อยกว่านะครับจะด้อยกว่ากับยาที่มีส่วนผสมของซูโดตัวเก่านะครับ และอีก อย่างหนึ่งที่เราได้พูดคุยกับตัวแทนจำหน่ายที่มารับคืนยาที่อย.แห่งนี้นะครับเขาบอกว่ายาส่วนนี้เขาจะนำกลับไปบริษัทนะครับทางบริษัทของเขา กลับไปนะครับแล้วก็ในส่วนของทางด้านในเรื่องของการที่ผู้ที่จะนำมาคืนในวันนี้ค่อนข้างที่จะเบาบางแล้วก็มีอยู่ตัวแทนบริษัทหนึ่งบอกว่าวันนี้ได้รับยาเพียงคืนเพียงแค่ หนึ่งหมื่น เม็ดเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะในทุกๆตัวแทนที่เดินทางมารับยาประมาณ สี่ห้า ตัวแทนนะครับของบริษัทที่ขายยานะครับเขาบอกว่าสูงสุดก็อยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่น เม็ดเท่านั้นก็เป็นที่น่าสังเกตว่ายาเหล่านี้น่าจะยังคงติดค้างตามร้านขายยาอยู่อีกหรือไม่นั่นก็คงต้องตรวจสอบต่อไปนะครับ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสมชายค่ะและตอนนี้เนี่ยนะคะก็คงจะต้องยอมรับนะคะท่านผู้ชมคะว่ายาซูโดเอเฟดรีนนั้นกำลังเป็นประเด็นร้อนนะคะของสังคมไทยเลยทีเดียวในเวลานี้ซึ่งทางด้านของนายแพทย์พิพัฒน์ยิ่งเสรีเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้ระบุค่ะว่าให้ผู้ผลิตนะคะแล้วก็ผู้นำเข้ายาในสูตรของผสมนะคะยาซูโดอีเฟดรีนได้ปฏิบัตินะคะตามแนวทางใหม่อย่างเคร่งครัดให้ถูกต้องตามกฎหมายและถ้าหากว่าฝ่าฝืนนะคะก็จะได้รับโทษทั้งจำแล้วก็ปรับค่ะ โดยทางอย.ได้จัดทำนะคะแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการมีไว้ในครอบครองหรือว่าใช้ประโยชน์จากซูโดเอฟีดรีนในกรณีบริษัทผู้ผลิตเนื่องจากมีใบอนุญาตให้มีเอาไว้ในครอบครองหรือใช้ประโยชน์ซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทที่สองเพื่อผลิตอยู่แล้วนะคะทางอย.ก็เลยอนุโลมค่ะให้ใช้ใบอนุญาตดังกล่าวสำหรับการครอบครองยาสูตรผสมซูโดเอฟีดรีนที่เป็นยาสำเร็จรูปด้วยโดยให้ขอน่ะนะคะมารับหนังสือในการขออนุมัติหลักการแก้ไขใบอนุญาตให้มีเอาไว้ในครอบครองหรือว่าใช้ประโยชน์ได้ค่ะที่กลุ่มกำกับดูแลก่อนที่จะออกสู่ท้องตลาดกองควบคุมวัตถุเสพติดอย.โดยเร็วนะคะโดยกรณีของบริษัทผู้นำเข้าเนื่องจากบางรายนั้นยังไม่มีใบอนุญาตให้มีเอาไว้ในครอบครองหรือว่าใช้ประโยชน์ซึ่งวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทที่สองมาก่อนก็ต้องไปขอใบอนุญาตค่ะโดยขอใบอนุญาตได้นะคะที่กองควบคุมวัตถุเสพติดอย.ภายในสามสิบวันนะคะหลังจากวันที่ประกาศนั้นมีผลบังคับใช้คือภายในวันที่สามพฤษภาคมนี้ทั้งผู้ผลิตนะคะแล้วก็ผู้นำเข้าต้องรับคืนยาสูตรผสมทุกสูตรค่ะจากสถานพยาบาลที่ไม่ประสงค์จะขอรับอนุญาตในการครอบครองวัตถุออกฤทธิ์ในประเภทที่สองและก็ร้านขายยารวมทั้งนะคะให้มีการรวบรวมปริมาณยาคงคลังและก็ยาที่ได้รับคืนจากร้านขายยาและสถานพยาบาลทั้งหมดนะคะแจ้งกลับไปยังอย.ภายในวันพรุ่งนี้วันที่สามพฤษภาคมและระหว่างรออย.ตรวจสอบยอดคงเหลือและยอดรับคืนนะคะก็ขอให้บริษัทนั้นระงับการขายหรือว่าทำลายยาจนกว่าจะได้รับแจ้งจากอย.ให้ดำเนินการค่ะ
และทั้งนี้นะคะทางอย.ค่ะก็จะเสนอกระทรวงสาธารณสุขเพื่อพิจารณามอบหมายให้ผู้ผลิตผู้นำเข้าเป็นผู้ได้รับมอบหมายให้ขายซูโดอีเฟดรีนสูตรผสมเฉพาะสูตรตำรับที่เคยได้รับการขึ้นทะเบียนในปริมาณที่คงคลังที่เหลืออยู่ภายในเวลาหนึ่งปีนับจากวันที่ประกาศมีผลบังคับใช้ในระหว่างนี้ถ้าหากตรวจสอบพบว่ามีการรั่วไหลออกนอกระบบอย.ก็จะยกเลิกไม่ให้บริษัทนั้นๆขายยาสูตรผสมนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะทั้งผู้ผลิตผู้นำเข้าจะต้องจัดทำรายงานประจำเดือนส่งให้กับทางอย.ทุกเดือนและรายงานประจำปีเมื่อถึงเวลาสิ้นปีโดยผู้ผลิตและผู้นำเข้านั้นสามารถสืบค้นรายละเอียดที่จะต้องปฏิบัติและก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มรายงานต่างๆนะคะได้ที่ทางเว็บไซต์ของอย.ค่ะคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าจะกลับไปติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะทางกระทรวงพาณิชย์ได้ออกมาเปิดเผยว่าราคาสินค้านั้นไม่ได้แพงขึ้นแต่ขณะเดียวกันค่ะจากการลงพื้นที่สำรวจตลาดของทางทีมข่าวของเรานั้นนะคะก็กลับไม่พบว่าเป็นเช่นนั้นเลยแม้แต่น้อย รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก